คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย เฟรมแฮโทนิก ผลิตภัณฑ์บำรุงหนังศีรษะ ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ฟังสดพร้อมกันได้ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส ตั้งแต่สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ สายที่สองเมื่อกี้แอบเห็นแวบๆในช่องคอมเมนต์ใช่ไหมคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี รอคุณพีอยู่ เอาล่ะตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะ คุณพีรถขนศพวันนี้มาพร้อมกับเรื่อง คุณไสยถ่านไฟเก่าค่ะ เราไปฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี
สวัสดีครับคุณออม <chuckles>
สวัสดีครับผมได้เลยคุณพี เมื่อกี้แอบเห็นคุณพีอยู่ในช่องคอมเมนต์
ใช่ครับ
อ่าวันโหวันนี้ชื่อเรื่อง ไม่ต้องบอกแล้วว่าเป็นคุณไสยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ฟังจากคุณพีดีกว่าค่ะ เรื่องนี้คุณไสยถ่านไฟเก่า
ครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงคะคุณพี
ก็คือเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อประมาณ แปด ปีที่แล้วครับ
อืม
ก็คือขอปูเรื่องแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะ
ก็ ค ก็คือช่วงนั้น ก็คือกับ แบบช่วงนั้นก็คือแบบมีแฟนอะครับ มีแฟนอยู่แล้ว ก็ ก็คบกัน ก็อยู่ด้วยกันอะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วทีนี้ก็เหมือนแบบมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเราไปเจอผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
อืม
เออ แล้วทีนี้ก็คือเหมือนแบบ แค่แบบ แค่เสี้ยววินาทีที่แบบว่าเจอกัน ก็คือเหมือน เหมือนขี่รถสวนกันอะครับ
ค่ะ
เออ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ ก็ เขาก็ยิ้มให้ แค่ แค่ยิ้มให้นะครับแต่แบบมีความรู้สึกแบบ
อืม
เฮ้ย ชอบอะ เออ ชอบผู้หญิงคนนี้อะ
ค่ะ
ทั้งที่ว่าเราอะมีแฟนอยู่แล้ว ใช่ไหม
อืม
อืม ก็ โอเค เสร็จวันนั้นก็กลับบ้าน ก็ปกติครับ เหตุการณ์ทุกอย่างปกติ แต่กลางคืนน่ะฝัน ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้น ครับ แล้วก็ ฝันว่าไปเที่ยวด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือนแบบรู้จักกันมานานแบบ
อืม
สนิท อะไรอย่างเงี้ยครับ ทั้งที่แบบเราอะไม่รู้จักเขาเลยว่า เออ เขาอะชื่ออะไร หรือว่าเขาเป็นใคร
ก็คือเจอวันนั้น
ใช
ผ่าน่ การยิ้มปุ๊บ มาฝัน ฝันถึงเลย
ใช่ เหมือนแบบเรารู้จักกันมานานมาก อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ๆ ค่ะ
อา เหตุการณ์ เอ่อ วันนั้นก็ผ่านไป เช้ามาก็ปกติครับ แต่หลังจากนั้นได้ สาม วัน เหตุการณ์ไม่ปกติครับในบ้าน ก็คือเหมือนเริ่มมีเรื่องระหองระแหงกันกับแฟนครับ แบบเรื่องไม่เป็นเรื่องก็แบบทะเลาะกัน เรื่องนิด ๆ หน่อย ๆ ก็มานั่งทะเลาะกัน แล้วก็
อืม
เหมือนแบบ ก็เลยแบบออกไปดื่มกับเพื่อนข้างนอกครับ แล้วก็พอดีว่าวันที่ว่าไปดื่มเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเจอกับผู้หญิงคนนี้ ที่ร้านเหล้า
ค่ะ
เขาก็เดินมาขอเบอร์ แล้วก็คุยกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แอบคุยกันแหละ แอบคุยกันเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็มีสานสัมพันธ์กันต่อ ก็เรียกง่าย ๆ ก็คือคบซ้อนน่ะครับ
ค่ะ
จากนั้นมาก็คือไม่กลับบ้านเลย ก็ไปขลุกอยู่กับผู้หญิงคนเนี้ย
อืม
ใช่ ก็ใครโทรมา ญาติพี่น้องโทรมาไม่รับสาย เพื่อนโทรหาคือไม่รับสายเลย ก็คืออยู่กับผู้หญิงคนเนี้ย ไม่ ไม่ไปทำงาน จากแบบเป็นคนที่ขยันทำงานมากอะ แต่คือแบบช่วงนั้นเหมือนมันเป็นแบบ เวลาเหมือนแบบมันไม่นานน่ะ แต่จริง ๆ แล้วคือมันเป็นเดือน ๆ ที่แบบเราไม่กลับบ้าน เราไม่ติดต่อใคร
ค่ะ
ใครโทรมาคือไม่รับสาย คือเอาง่าย ๆ คือตัดจากโลกภายนอกไปเลย
อืม
อืม แล้วก็ทีนี้ก็คือเหมือนแบบอยู่กันไปได้สัก เหมือนแบบช่วงเวลาสั้น ๆ แต่จริง ๆ แล้วประมาณปีหนึ่ง อยู่ด้วยกัน ก็คือใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ค่ะ
ก็คือไม่ได้ทำงาน แต่ก็คือเหมือนแบบ ทางบ้านก็โอนเงินเข้าบัญชีให้ใช้แบบเหมือนเขาก็เป็นห่วงอะว่า เออ ถ้าเกิดไปอยู่ข้างนอก ไปอยู่กับใคร อะไรอย่างเงี้ย แล้วจะมีเงินใช้ไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็โอน ทางบ้านก็โอนตังค์ให้ใช้
ค่ะ
อืม ก็ใช้ชีวิตกันอยู่ประมาณปีหนึ่ง จนแบบญาติพี่น้องคือแบบไม่ไหวแล้ว ก็คือไม่โอนตังค์ให้ ให้อยู่ด้วยกัน ก็คืออยากอยู่ ก็คือให้อยู่ด้วยกัน แต่มันก็มีแบบประมาณว่า พอไม่มีเงิน พอเราไม่มีเงินปุ๊บ ก็กลายเป็นแบบว่าทะเลาะกัน ให้ไปหางานทำ
อืม
ก็ไปหางานทำ ก็ ก็ทำงานครับ แล้วพอเราไปทำงาน อย่างเงี้ย ตัวเขาจากที่คนที่เคยทำงานทุกวัน ๆ เขาก็ไม่ทำงานครับ ก็อยู่แต่ในบ้าน ไม่ทำงาน ก็เราก็ออกไปทำงาน จนวันหนึ่งเนี่ย เหมือนช่วงหนึ่งที่แบบว่า รายได้มันน้อยลง ล แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะขึ้น เขาก็บอกเลิกเรา เพราะว่า
อืม
เออ เรา เรา เราไม่มีให้เขา อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อก่อน
ค่ะ
ครับ เขาก็บอกเลิก เสร็จปุ๊บ ก็เหมือนแยกกัน เราก็กลับบ้าน เขาก็อยู่ของเขาเหมือนเดิม แต่ทีเนี้ยไอ้ประเด็นคือเรากลับมาอยู่บ้านปุ๊บ เราฝันเห็นแต่เขา เราอยากไปหาเขา
อืม
คือเราอยากไปหา อยากไปอยู่กับเขาตลอดเวลาเลย คือหลับตาเนี่ยนอนไม่ได้เลยนะ พอหลับตาปุ๊บ คือฝันเห็น เห็นหน้าผู้หญิงคนนี้ลอยมาเลย
เหรอ?
ใช่ แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ ญาติพี่น้องก็คือเขาก็บอกแหละว่า เออ กลับมาบ้านก็คือหน้าโทรมมาก แบบจากคนที่แบบ มีเนื้อมีหนัง คือแบบเป็นคนที่แบบ หน้าตาดีอะ เออช่วงหนึ่งก็คือเป็นคนที่หน้าตาดี
อืม
ก็คือกลับบ้านมาคือโทรมแบบผอมซูบ ตาก็แบบจะแบบลอย ๆ เวลา เวลาแบบ เอ่อ มีคนคุยด้วย อย่างเงี้ย ก็เหมือน เหมือนผ่านเข้าหู ก็คือเหมือนไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรอะ คือตัวเราก็เหมือนเราเหม่อลอย
ค่ะ
มีความรู้สึกเหมือนแบบ เอ๊ะ เขาพูดอะไร
อืม
จนแบบบางทีต้องหันกลับไปถามเขาว่า "เมื่อกี้พูดอะไรเหรอ?" เขาบอก "อ้าว" เออ ญาติพี่น้องก็เลยถาม "อ้าว แล้วที่ ที่พูดไปนี่ไม่ได้ฟังเลยเหรอ?" เขาบอก "ไม่รู้พูดอะไร พูดอะไรเหรอ?" อืม แล้วก็คือมาเป็นช่วงหลัง ๆ ที่แบบว่าเหมือนมีอาการแบบป่วย ป่วยมาก็คือทำงานไม่ได้ เหมือนแบบเจ็บออด ๆ แอด ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แบบ จากเป็นคนที่กินข้าวได้ กลายเป็นคนที่กินไม่ได้
อืม
ใช่ พอแบบ เหมือนคนตรอมใจอะครับ เออ ประมาณ อาการประมาณนั้น เหมือนคนแบบตรอมใจ เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง ไม่ออกไปไหน
ค่ะ
ครับ เอ่อ แล้วก็มีอาการเหมือนแบบอยากจะออกไปหาเขา อยากจะไปหาเขา อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปหาเขาที่ไหน เพราะว่า เหมือนประมาณว่าเขาอะย้าย ย้ายที่อยู่ใหม่
อืม
อืม แล้วก็ตอนหลัง ๆ เนี่ย เพื่อนน่ะก็มาหาที่บ้านก็บอกว่า "เออ เนี่ย เออ แฟน แฟนเองอะมีแฟนใหม่แล้วนะ" แบบเราก็แบบใจเราว้าวุ่นเลยทีนี้ แบบว่า เออ เขามีแฟนใหม่ อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็พยายามแบบหาทางติดต่ออะ แต่คือเขาก็บล็อกทุก ช ทุกช่องทางอะ
อืม
ฝั่งนั้นเขาก็คือบล็อกอะ จนแบบญาติพี่น้องอะเขาเห็นว่าเราอะผิดสังเกต เพราะว่า จากเป็นคนที่ร่าเริง เป็นคนที่แข็งแรง กลายเป็นคนแบบไม่เอาอะไรเลย แล้วก็เหมือนแบบตาขวาง ๆ แบบ เหมือนคนไม่ได้หลับไม่ได้นอน แล้วก็ตาขวางใส่เวลาแบบใครเข้ามาถาม อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เหมือนใครมาถามว่า เออ แค่มาถามว่า "กินข้าวหรือยัง?" ก็ตวาดเขาบอกว่า "เออ มึงอย่ามายุ่งกับกูได้ไหม พวกมึงอย่ามายุ่งกับกู" อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยครับ
อืม ๆ
เออ จากเป็นคนที่แบบพูดจาเพราะ กลับกลายเป็นคนพูดจาหยาบคายแบบ ไม่เอาใครเลยอะ เออ แบบประมาณนั้นจน
พฤติกรรมเปลี่ยน
ใช่ครับ
ค่ะ
เราก็ เอ่อ อาเขาก็ไปหาพระรูปหนึ่ง พระก็บอกว่า "อะ ทำไมเพิ่งมาล่ะโยม?"
อืม
พระบอกว่า "ถ้าโยมมาช้ากว่าเนี้ย เขาก็ไม่อยู่กับโยมแล้วนะ" อืม เพราะว่าผู้หญิงคนเนี้ยเขาสักทั้งตัวครับ สัก เอ่อ มี สักเท่าที่เคยเห็น ก็คือเขามีสักแบบ พวกมหาเสน่ห์ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เหมือน
ค่ะ
เหมือนครั้งหนึ่งเคยเห็นขวดน้ำมันด้วยครับ
อืม
แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นขวดน้ำมันอะไร เป็นขวดเล็ก ๆ ที่เหมือน เอ่อ คุณออมเคยเห็นไอ้น้ำมันเขียว ๆ ขวดเล็กไหมครับ?
เป็นสีเขียวๆเหรอคะ
ใช่ แต่ว่าอันนี้มันเป็นน้ำมันสีเหลือง ๆ ขุ่น ๆครับ
อา ๆ ๆ
เออ ก็คือวันนั้น คือตอนที่ ที่อยู่ด้วยกันเนี่ย เคยเหมือนเห็นครับ แล้วก็ครั้งเดียว แล้วก็ไม่เคยเห็นอีกเลย ไอ้น้ำมันอันนั้นน่ะ
อืม
อืม พระก็เลยบอกว่า ให้ ให้พาตัวมาทำพิธี จะรดน้ำมนต์ให้ แล้วก็เดี๋ยวจะทำพิธีให้ ก็คือแบบญาติก็ต้องช่วยกันจับไปอะ หิ้วไป หอบไป ดึงแบบ ลากไปจนได้อะ
ค่ะ
ก็คือไป ไปถึงเสร็จ ก็คือแบบพอเห็นหลวงพ่อ ใช่ไหม อันนี้คือเป็น เป็นทางญาติเล่าให้ฟัง เพราะช่วงนั้นคือเหมือนไม่มีสติเลย
อืม
เขาก็บอกว่า เขาเล่าให้ฟังว่า พอไปถึงเนี่ย ยกมือชี้หน้าด่าหลวงพ่อเลยหยาบ
โอ้โฮ
ๆ คาย ๆ เลย ใช่ บอก "มึงมายุ่งเรื่องของกูทำไม มึงอยากมาเสือกเรื่องกูทำไม" อะไรประมาณเนี้ยครับจริง
โอ้โฮ
ๆ แล้วมันหยาบคายกว่านี้อะครับ
อืม ๆ
เออ เออ ประมาณนั้นน่ะครับ แล้วทีนี้หลวงพ่อก็รดน้ำมนต์ให้ครับวันแรก ก็รดน้ำมนต์ให้ ก็เหมือนทำพิธีให้ วันที่ หนึ่ง วันที่ สอง วันที่ สาม ก็ยังมีแบบเหมือนอาการมันยังแบบอันนี้อยู่ แบบแรงอยู่ จนแบบไปรดน้ำมนต์ ไปทำพิธีไปประมาณ ยี่สิบ กว่าวันน่ะครับ
โอ้โฮ
ก็เหมือน ใช่ ก็เหมือนแบบ เหมือน เหมือนเราเริ่มรู้สึกตัวบ้าง ไม่รู้สึกตัวบ้าง บางครั้งเราก็เหมือนเรารู้สึกตัวนะ แต่บางครั้งก็เหมือนความรู้สึกคือ ไม่รู้เรื่องอะ
อืม
เออ คือแบบมันเหมือบ เหมือนคนเบลอ ๆ อะครับ
ค่ะ
อืม เหมือนแบบกึ่งหลับกึ่งตื่น แล้วก็เบลอ ๆ เหมือนเราไม่ ไม่ เอาง่าย ๆ คือแบบ ความคิดช่วงนั้นน่ะ เราจำอะไรไม่ได้เลย
โอ้โฮ
ว่าเราทำอะไรไปบ้าง หรือเรา เราว่าใคร อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เลย เหมือน
ตลอดระยะเวลายี่สิบ
ใช
กว่าวันน่ะเหรอคะ
่
ที่ไปรดน้ำมนต์
ใช่ครับ ใช่
โอ้โฮ
คือเราจำอะไรไม่ได้เลยช่วงเวลานั้นเหมือน
อืมๆ
เหมือนความจำเราไม่มีเลย อยู่อยู่ในสมอง
ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็เวลาผ่านไป ก็คือสรุปแล้วรดน้ำมนต์ทำพิธีเนี่ย ประมาณเดือนครึ่งครับ ถึงแบบกลับมาเป็นแบบว่า เออ ค แบบรู้แบบพูดได้ แล้วก็แบบเหมือนจำได้ แล้วก็กลับมากินข้าวได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เนี่ย ก็คือพอมาถึงวันสุดท้ายเนี่ย หลวงพ่อเขาก็บอกว่า เนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้ว ก็คือของอะหมดออกจากตัวหมดแล้ว เพราะว่า
อืม ๆ
เอ่อ มัน มันนานหน่อย เพราะว่าผู้หญิงคนเนี้ยเขาไปสักตรงนั้นมาครับ เขาขึ้นไปตรงไอ้บนเขาอะครับ แล้วมัน บนเขาน่ะมันจะมีอาจารย์อยู่อาจา ไอ้ องค์หนึ่ง คือ ก็คือเขาเรียนแบบสาย สายดำอะครับ
อืม
คือเขาไปสักตรงนั้นมา
อ๋อ
เออ ใช่ ก็คือเหมือน เหมือนผู้หญิงคนเนี้ย เขาก็เหมือนหลอกไปทั่ว อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
จากที่พอหลังจากที่เราหายดี ใช่ไหม เราก็มานั่งเช็กประวัติเขาอะสรุปแล้วอะ
อืม
คือไม่ได้โดนแค่เราคนเดียว คือโดนเยอะมาก แล้วช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันน่ะ คือเขาไม่ได้มีแค่เราคนเดียวไง
อืม
เยอะมาก ต้องใช้คำว่าเยอะมากอะครับ
ค่ะ
แล้วคือทุกวันเนี้ย ก็คือผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขากำลังรับผลกรรมของเขาอยู่
ยังไงคะ
อืม จากที่ว่า จากที่ว่าเพื่อน เพื่อนมาเล่าให้ฟังนะ
อือ ๆ
ก็คือล่าสุดเนี่ย ก็คือผู้หญิงคนเนี้ยไปตรวจเจอมะเร็งในเม็ดเลือดครับ
อื้อฮือ
แล้วก็คือเหมือนร่างกายเขาแย่มากอะ
ค่ะ
ใช่ เพราะว่าล่าสุดอะเหมือนไปทำกับ คนที่เขามีอิทธิพลหน่อยหนึ่งอะเนาะ เพื่อหวังเงิน แต่คนนั้นน่ะ คนที่เขามีอิทธิพลคนนั้นน่ะ เขามีอาจารย์ดีไง
อืม
พอเขาทำ ทำไปของตีกลับ
ค่ะ
ใช่ ตอนนี้ก็คือเหมือนจากคนที่แบบสวยอะ สวยเลยแหละ
อืม
เป็นคนที่หน้าตาดีมาก กลับกลายเป็นเหมือนที่เพื่อนเอามาให้ดูนะ รูปล่าสุด แบบคนละคนเลยอะครับ แล้วก็เหมือนรู้สึกว่าจะเป็นบ้าด้วยมั้ง
โอ้โฮ
ใช่ แล้วจริง ๆ แล้วอะ ที่ ที่ ที่เราโดนอะ เราโดนน้ำมันด้วยนะ น้ำมันพราย แล้วก็ เอ่อ พวก อะไรอะ ที่เขาไปสักมานั่นแหละ มันเป็นของดำหมดเลย
อืม อัน อันอันที่บอกว่าเห็นว่าเป็นน้ำมัน
อืม
ขวดเล็ก ๆ อะ อาจจะเป็นอันนั้นก็ได้
ใช่ ใช่ แล้วคือแบบ ที่ ว ที่ ที่ว่า ที่ว่าญาติบอกอะนะ เขาบอกว่า
ค่ะ
เอ่อ ตอนที่ว่าเราอะไม่รู้สึก ไม่รู้สติเลยอะ ก็คือเราอะมี
อืม
มี มีแฝง เหมือนผีตายโหง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อุ๊ย คือหมายถึง ม มาแฝงในตัวเรา อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ๆ
เหรอ?
ๆเพื่อ เพื่อให้เราอะหาเงินไปให้เขา อะไรอย่างเงี้ย ให้เราแบบ
อืม
ให้เราอยู่ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบต้องแบบ ต้องหาไปให้เขา อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่ คือแบบใครจะบอกว่า เออ เนี่ย คุณไสยอะมันไม่มีอยู่จริงหรอก แต่จริง ๆ อะมันมีนะ ใช่ มันมีจริง
อืม
เชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ามีจริง เพราะว่าโดนมากับตัว แล้วก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้ว
โอ้โฮ จะบอกว่า คุณพี อันนี้คือเรื่องราวทั้งหมดถูกต้องไหมคะ?
ใช่ครับ
จะบอกว่าที่คุณพีบอกว่าไม่ได้ทำแค่กับคุณพีคนเดียว พอออมฟังแล้วนะ
ใช่
ออมไม่แปลกใจ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ตอนแรกคุณพีบอกว่า ครั้งแรกที่เจอกัน แค่เขาเหมือนแบบขับรถผ่านคุณพีและแค่ยิ้มให้แค่นั้น
ใช
จากนั้นคุณพีคือชีวิตพลิกเลยอะ
่ ใช่ครับ
จากคนปกติอืม
เพราะช่วงนั้นคือเขาบอกว่าช่วงนั้นคือมันเป็นช่วงเวลาที่เราดวงตกด้วยไง
ๆ
เขาทำง่ายแมะ
ค่ะ
แบบง่ายเลยอะ อืม
โอ้โฮ คือ อะ เข้า เข้าใจอย่างที่คุณพีบอกว่า อะ เป็นคนหน้าตาดี แต่ว่า
ใช่
กะอีแค่แบบ อะ ยิ้มอันเนี้ยเข้าใจว่าอาจจะเป็นแบบ โอ้โฮ First impression ว่าแบบ โอ้โฮ ผู้ คุ ผู้หญิงคนนี้แบบถูกใจสวยน่ารัก แต่ถึงขนาดว่ามันทำให้พฤติกรรมเราเปลี่ยน มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็ไปแอบคบกับเขาอีก
ใช่
เออ งานการทำไม่ได้ ไม่ไปทำงานตัด
ใช่ครับ ไม่ไป
คือ
ตัดเลย
ตัดจากทุกคนเลยอยู่กับผู้หญิงคนนี้แค่คนเดียว แล้วก็ อะ แล้วช่วงนั้นคือมีเงินเท่าไรให้เขาหมดเลยไหมคะช่วงนั้น?
ใช่ครับ ใช่ ๆ
เออ โอ้
แล้วคือกับแฟนคนนั้นก็คือแบบ รู้เลยว่าเขาเสียใจมากที่เราทำแบบนี้แต่
อืม
แต่ช่วงเวลานั้นคือเราไม่มีสติที่แบบ จะมาคุยหรือจะเจรจาอะไรเลย เขาก็ออกจากบ้านเราไปเลย
ค่ะ อะ ขอ ขอโทษนะคะ พอ พอมีเรื่องผู้หญิงคนนี้ก็คือเลิก เลิกรากันกับแฟนเลยถูกต้องไหมคะ?
ใช่ครับ เพราะว่า เพราะว่าเราไม่ได้กลับบ้านไง
โอ้โฮ
เขาก็เลยขนของออกไปเลย
เสียหมดเลยเนาะ ทั้งของรัก
ใช่
ทั้งเงินงาน
ใช่ครับ
โอ้โฮ ทุกอย่างเลยอะ
ใช่ ช่วงนั้นคือเหมือนกำลังดีด้วย แล้ว แล้วมันมี มันเป็นช่วงที่เราพลิกเลยอะ แบบ
อืม
อืม เหมือนชะตาเราพลิกเลย
เออ ไม่น่าเชื่อ อันนี้ อันนั้น เราก็ไม่รู้นะว่าแบบ อา แค่ผ่าน คือ อา ต้อง คือเขาก็ อ่า เขาก็มั่นใจว่าเขาก็มีของดีเหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกสักทั้งตัว
ใช่ สักทั้งตัว
ทุกจุดเลย
แล้วสักตรงนั้นมาด้วย
อืม ไอ้ ไอ้ที่เราไม่เห็นอีกอะ
อืม
ไอ้ที่แบบนอกเหนือจากอันที่เป็นสักอีกอะ เราก็ไม่รู้ว่าเขา โอ้โฮ ไปลงของ ไปลงนู่นลงนี่อะไรมาบ้าง
ใช่
โอ้โฮ ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดวันนั้นแบบไม่ได้ไปเจอ พระที่ช่วยรดน้ำมนต์ให้ ก็ไม่รู้ว่าป่านนี้คุณพีจะเป็นยังไง
ใช่ ก็คือเหมือนชีวิตภายใน หนึ่ง ปีนั้นน่ะ ภายใน หนึ่ง ปีตั้งแต่รู้จักกับผู้หญิงคนเนี้ย คือทุกอย่างคือมันเป็นความจำที่เราจำไม่ได้ว่าเราทำอะไรบ้าง
อืม
เราอยู่กับเขาแบบไหน
อืม
เราใช้ชีวิตแบบไหน มันเหมือนความจำช่วงนั้นคือมันหาย มันลบไปเลยจาก
ค่ะ
จากสมองเรา ใช่ คือมันเป็นอะไรที่แบบ เอาจริง ๆ คือมันไม่มีใครเชื่อ
อืม
เพื่อนบางคนยังบอก "เฮ้ย มันใช่หรือเปล่า มัน มัน มันจะโดนของเหรอ
เออ เพราะว่าระยะเวลาการ
มันจะไม่รู้ตัวเลยเหรอ?"
ระยะ แล้วระยะเวลาการเจอกันกับผู้หญิงคนเนี้ยที่เขาทำของใส่คุณพีเนี่ย อะ คือมันสั้นมากๆ
ใช
เออคนแค่ขับรถผ่านกัน
่
อันนี้คือยังคิดว่า เออ เนาะ แบบ โอ้โฮ
จริง แบบ
เออ
เพื่อนยังแบบบอก "มัน มัน มันหลงเขาหรือเปล่า มัน มันอาจจะไม่เกี่ยวกับ"
อือ ๆ ๆ
อันนี้คือทางวิท ไอ้วิทยาศาสตร์ ก็คือเหมือนเราหลงเขา
ค่ะ
เรารักเขา เราชอบเขา อะไรอย่างเงี้ย เขา เขาดูดี อะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ
แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ คือช่วงเวลานั้น คือจำไม่ได้เลยว่า เราอยู่กับเขายังไง เราใช้ชีวิตกับเขาแบบไหน คือมันเหมือนมันเป็นความจำที่มันลบไปเลยอะ
ค่ะ
ใช่
เออ แล้วก็ช่วงนั้นเนาะ มีคนอื่นเหมือนมาแฝงร่างอีก คือไม่ ไม่เหลือตัวตนแล้วอะของเราเองอะเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ หมดเนื้อหมดตัวเลยด้วยซ้ำ ถ้าเกิดไม่มีญาติเนี่ย ครอบครัวคอยซัปพอร์ตให้นี่ โอ้โฮ เรียกว่าคุณพีไม่เหลืออะไรเลย
ใช่ครับ
โอ้โฮ แล้วเขาทำแบบนี้เนาะ เหมือนมิจฉาชีพเลยเนาะ โอ้โฮ คุณไสยเนี่ยก็ว่าแย่แล้วนะ
ใช่
แล้วอันนี้ยังเอาคุณไสยไปหลอกคนนู้นคนนี้มาอีก โอ้โฮ เวรกรรม
ใช่
หลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนค่ะ
ก็คือทุกวันนี้ ตอนแรกก็ ก็ตอนแรกก็คือว่า เรื่องเนี้ยจริง ๆ แล้วว่าจะไม่เล่า
ค่ะ
แต่ว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์เนาะ
อืม
สำหรับคนที่คิดว่า เออ มันไม่มีจริงหรอก พวกคุณไสย พวกไสยศาสตร์มัน เพราะว่าทุกวันเนี้ยคนเราอะมันถือ มันถือศีลไม่ได้ มันนู่นนี่นั่นไม่ได้ เพราะทุกคนมันยังมีกิเลส
ค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วมันมีจริง อันเนี้ยจากที่ไม่เคยเชื่อ ไม่เคยเชื่อเลยเรื่องไสยศาสตร์
ค่ะ
หรืออะไรมนต์ดำอะไรพวกเนี้ย แบบบางทีเหมือนฟัง ฟังคนอื่นก็ไม่เชื่อนะแต่พอมาโดนกับตัวเองอะ
อือ ๆ ๆ
เออ เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ามีจริง
ค่ะ
แล้ว แล้วเคย เคยเจอแบบว่าคนโดนยาสั่งอะ แล้วเขาเสียชีวิตอะ
เหรอ?
เล็บมือเขาอะกับปากเขาม่วงหมดเลย
อือๆ อืม
ปลายเล็บเท้า เล็บมือม่วง
ค่ะ
แค่เสียชีวิตไม่กี่ชั่วโมงนะ อันเนี้ยเคยไปเก็บศพมาไง
โอ้โฮ
เออ คนเนี้ยเขาโดนยาสั่งจริง เพราะว่าแฟนเขาไปมีเมียน้อย อันนี้เคย เคยเล่า เล่าใน The Shock ไปแล้ว
ค่ะ
ใช่
โอ้โฮ เนาะ คุณพีก็เรียกว่าคลุกคลีอยู่กับผู้เสียชีวิต แล้วก็ได้เห็นอะไรคือ
ใช่ครับ
อันนี้ขออนุญาตถามนอกเรื่องนิดหนึ่ง อย่างถ้าเกิดเป็น อ่า อย่าง อย่างที่คุณ คุณพีบอกว่า ศพที่โดนยาสั่งเนี่ย อันเนี้ยเราพูดกันใน ในถ้าเรื่องของความเชื่อเราพูดแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ล่ะคะ
ใช่
อย่างเงี้ยคือทางแพทย์
เอ่อหัวใจล้มเหลวครับ
อ๋อ
ใช่ ก็คือแพทย์อะวินิจฉัยมาว่าเป็นหัวใจล้มเหลว
ค่ะ อืม
ใช่ แต่จริง ๆ แล้วอะ ก็คือรู้ ๆ กันอยู่อะเนาะ อืม ถ้าหัวใจล้มเหลวมันไม่ใช่ แต่อันเนี้ยที่ ที่ ค ที่ ที่ไปเจอศพอะนะ
ค่ะ
ผู้หญิงคนเนี้ยเป็นคนที่ชอบกินไก่ทอดมาก แล้ว
อืม
แฟนเก่าเขาอะ เขารู้อยู่แล้วว่าแฟนเขาชอบกินอะไร ถูกไหม
ค่ะ
เขาก็ซื้อไอ้อย่างที่ต้องการอะ
อืม
อ่า สั่งที่ ที่ ที่แฟนเขาชอบอะ คือตอนที่ไปเจอศพเนี่ย ไก่อะยังคาปากอยู่เลย
อุ๊ย
ใช่ ไก่ทอดยังคาปากอยู่เลย
โอ้โฮ
แค่กัดไปแค่น่องเดียวเอง
อืม อืม
อืม ของพวกเนี้ยจริง ๆ อะมันมีจริง แล้วมันก็แรงด้วย
ใด ๆ ก็แล้วแต่ ออมว่าคุณไสยเนี่ยน่ากลัว อันนี้ยอมรับ แต่ที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งก็คือจิตใจของคน
ใช่ครับ
เออ สั่งฆ่าคนอื่นน่ะ สั่งทำร้ายคนอื่นโดยที่แบบ
ใช่
แค่อยาก แค่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
ใช่ แล้วคุณออมรู้ไหมว่า
อืม
เขา เขาไม่มีคำว่าสำนึกเลยนะเขาก็นั่งกินเหล้าขาว
ค่ะ อืม
คือเขาก็เป็นคนไปส่งแฟนเขาแหละ เขานั่งข้างหลังกระบะเนาะ
ค่ะ
แล้วศพก็คืออยู่ข้างหลัง อย่างเงี้ย เขาก็นั่งกินเหล้าขาวแบบอืม
โอ้โฮ อือ ๆ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ เออ แบบใจคนเราแบบมันสุดยอดจริง
เออ
ๆ อะ
แล้วเดี๋ยวนี้คุณไสยเนาะ มันอยู่ใกล้ตัว
ใช
อยาก อ่ยากจะแบบทำใส่คนนู้นคนนี้ ก็คือมีหมด
ถูก
โอ้โฮ นะ เรื่องนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่คุณพีมาเล่าให้ฟัง โอ้โฮ น่ากลัวมาก เกือบเอาชีวิตไม่รอด เรียกว่าหมดเนื้อหมดตัว
ใช่ครับ
โอ้ ทุกอย่างเลย โอ้โฮ ต้องขอบคุณคุณพีมาก ๆ เลยวันนี้ที่แบบมาถ่ายทอดประสบการณ์ตรงให้ฟังกันเลยเนาะ แล้วก็ระวังได้ก็ระวัง มีสติกับตัวเองดีที่สุด
ครับผม ใช่ครับ
อืม เนาะ ประมาณนี้คุณพีขา มีช่องทางอะไรอยากฝากให้ติดตามไหมคะ?
อ๋อ ตอนนี้ ยัง ไม่ค่อยมีครับ เพราะว่า เอ่อ ยังไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วย แล้วก็ช่วงนี้ทำงานด้วยไง
อืม
ก็ตอนแรกกะว่าจะเลิกเล่าแล้วอะ
ค่ะ
เออ <chuckles>
เลิกเล่าหมายถึงเล่าเรื่อง
ใช่ก็คือใช่ <chuckles>
อาพูดให้จบเออ ถูกต้องไหม
ใช่ จริง ๆก็คือจะเลิกเล่าเรื่องแล้วเพราะว่าเราทำงานมันไม่ค่อยมีเวลาไง
อาโอเค ค่ะ อืม
ต้องตื่นแต่เช้า แล้วก็กลับบ้านดึก อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่ ทางหลาย ๆ ช่องทางเขาก็ติดต่อมาแหละ แต่ว่า
อืม
อืม ก็ปฏิเสธเขาไป เพราะ เราแบบไม่พร้อมที่จะเล่าไง
ค่ะ
เราทำงาน อะไรอย่างเงี้ย มันเวลามันไม่ฟิกซ์เหมือนเมื่อก่อนน่ะครับ
อุ๊ย อืม ดีใจนะเนี่ยคะวันนี้ได้คุย
แต่ทีเนี้ยเรื่อง ใช่ แต่ทีเนี้ยเรื่องเนี้ยมัน
ค่ะ
มัน มัน มันเจอมากับตัว คืออยากจะเล่าแบบครั้งสุดท้ายที่แบบ ที่สิ่งที่เขาทำกับเรา อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
แต่เราก็อโหสิให้เขานะ เพราะ ร เห็นเขาเป็นอย่างงั้น แล้วเราก็ เออ อโหสิให้ทุกอย่างที่สิ่ง
อืม
ทุกอย่างที่เขาทำกับเรา
ค่ะ
ใช่
อโหสิกรรมดีที่สุด
ใช่ครับ
จะได้ไม่ผูกเวรผูกกรรมกันเนาะ อะไรที่มันเจอกันก็ให้มันจบแค่ในชาตินี้
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้เรากลับมาเป็นตัวของเราได้ดีที่สุดแล้ว ถือว่าโชคดีของเราแล้วค่ะ
ใช่ ใช่ โชคดีมากที่ตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่
อืม ถูกต้อง
ใช่ครับ
เนาะ ได้เลยค่ะ คุณพี ออมขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่วันนี้แบบโอ้โฮยุ่งมาก
ครับ
ๆ ยังแบบมาเล่าให้คืนเผาผีฟังอีกอะ แล้วถ้ามีโอกาสดี๊ดีดี ๆ นะคะ ยังไงออมรบกวนด้วยนะคะคุณพี อยากฟังอีกหลาย
ใช่
ๆ เรื่องเลย
ได้เลย ยัง ก็ยังคิดถึงพี่นัทอยู่นะ พี่ณัฐผีก็ยังคิดถึงอยู่ครับ
ค่ะ โอ้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
<chuckles>
อย่างงี้ครั้งหน้าต้องมาเล่ากับพี่นัทแล้วแหละ
ครับ ได้เลยแต่ต้อง
<chuckles> ได้
ต้อง ต้องรอดู เวลาด้วย
ได้ค่ะ ยังไงรักษาสุขภาพด้วยนะคะคุณพี
ครับ เช่นกันครับ
ได้ค่ะคุณพี ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ